เคยรู้สึกไหมครับว่าเราโหลดแอปมาเต็มเครื่องเลยแต่สุดท้ายก็ใช้จริงอยู่ไม่กี่แอป ในฐานะคนที่เป็นนักเรียนที่อยากจะ super productive ตลอดเวลาครับ ผมได้ลองมาหมดแล้วทั้งแอปจดโน้ต แอปบริหารเวลาและอีกต่างๆ นานาที่ว่ากันว่าช่วยเพิ่ม productivity ได้ ซึ่งก็มีทั้งที่ work และก็ไม่ work บ้างทำให้ในคลิปนี้ครับผมได้คัดและรวบรวมเป็น สิบ แอปที่ดีที่สุดในเรื่องของการเรียนและการเพิ่ม productivity ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่และต้องการใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ของเราให้ได้มากที่สุด โดยจะมีแอปอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่แอปแรกเลยก็คือแอป Trello Trello เนี่ยคือแอปจัดการงานในรูปแบบของบอร์ด หรือกระดานที่แบ่งออกเป็นช่องๆสำหรับการเรียบเรียงความคืบหน้าของแต่ละงาน ซึ่งใช้งานง่ายและเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ต้องการนั่งเสียเวลาออกแบบระบบเอง อย่างเช่นผมเป็นต้น โดยวิธีการใช้งานที่ง่ายสุดก็คือการแบ่งบอร์ดออกเป็น สาม ช่อง ก็คือ to do doing แล้วก็ done เพียงแค่ สาม ช่องนี้คุณก็สามารถใช้ได้กับงานแทบจะทุกประเภทแล้ว อย่างเช่นการจดการบ้านทำโปรเจกต์หรือการทำงานกลุ่มก็ยังทำได้ เพราะเราสามารถเชิญเพื่อนให้เข้ามาใช้บอร์ดร่วมกัน ซึ่งช่วยให้การทำงานเป็นทีมเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้น ที่สำคัญเลยก็คือมันฟรีและใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์ม โดยตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังใช้ Trello สำหรับการทำ YouTube เป็นหลักนะครับ ซึ่งก็ช่วยทำให้ Workflow ผมเนี่ยคล่องตัวขึ้นมากๆ ดังนั้นใครก็ตามที่กำลังมองหาแอปสำหรับการจดการบ้าน แบ่งหน้าที่ทำงานกลุ่มหรือโปรเจกต์อะไรก็ตามที่ใช้งานง่ายแล้วก็ใช้ได้ฟรี Trello ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับ และแอปต่อไปที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับกับแอป Notion Notion เนี่ยคือแอปจดโน้ตยอดนิยมที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินกัน จุดเด่นของ Notion ก็คือความยืดหยุ่นในการสร้าง Database หรือฐานข้อมูลที่หลากหลายขึ้นอยู่กับความสร้างสรรค์ของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการจดโน้ต การจดการบ้าน วางแผนและอีกต่าง ๆ มากมายที่คุณสามารถคิดขึ้นมาได้ เพราะ Notion นะครับจะมีเครื่องไม้เครื่องมือหลาย ๆ ตัวที่เราสามารถใช้เพื่อสร้าง second brain หรือสมองที่ สอง ของเราได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ก็ยังมี เอ ไอ มีระบบ Automation แล้วก็มีอีกหลายฟีเจอร์ที่เพิ่มความสะดวกในการจัดเก็บข้อมูลของเราได้เพิ่มมากขึ้นเยอะเลยครับโดยปกติผมจะใช้ Notion สำหรับการเรียนเป็นหลัก ทั้งการจดโน้ต จดการบ้าน หรือเก็บพวก resource ที่จำเป็นก็อยู่ในนี้ทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่ากว่าจะทำระบบทั้งหมดนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องเสียเวลามานั่งศึกษาวิธีการใช้งานของ Notion กันพักใหญ่เลย เพราะ Notion นะครับจะมีองค์ประกอบแล้วก็ลูกเล่นให้ใช้กันเยอะมาก ทั้ง Database View Property Automation แล้วก็อะไรอีกไม่รู้จบ ซึ่งเอาจริงๆบางทีมันก็แอบงงอยู่เหมือนกันนะ มันคงจะดีนะครับถ้ามันมีแอปจดโน้ตที่ใช้งานง่าย มีระบบที่ช่วยจัดระเบียบข้อมูลได้แบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับการเซตระบบเองตั้งแต่ศูนย์เหมือนกับการใช้ Notion พูดแบบนี้แล้วเหมือนผมจะมาขายของเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ผมขายของ
และนั่นทำให้ผมได้เจอกับแอป Fabric สปอนเซอร์ของเราในวันนี้ครับ Fabric แอปจดโน้ตและตัวช่วยจัดการข้อมูล ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนกับสมองที่ สอง หรือ Second Brain มีจุดเด่นในเรื่องของการรวบรวมแล้วก็จัดระเบียบข้อมูลต่างๆให้แบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ข้อความไฟล์ รูปภาพ หรือแม้แต่บันทึกการประชุม Fabric ก็จัดการให้ได้ทั้งหมด เพราะมี เอ ไอ คอยช่วยเชื่อมโยงข้อมูลที่เกี่ยวข้องเข้าด้วยกัน และยังสามารถสรุปข้อมูลให้ได้แบบรวดเร็วภายในไม่กี่คลิก โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะชอบใช้ Fabric ในเรื่องของการจัดเก็บไอเดียที่เพิ่งได้แบบไวๆ หรือถ้าเจออะไรที่น่าสนใจผมก็จะกดเพิ่มเข้าไปในแอป Fabric ทันที อย่างเช่น ถ้าเจอรูปข้อความหรือเว็บไซต์ที่น่าสนใจเนี่ยผมก็สามารถกดเซฟเข้า Fabric ได้ง่ายๆแบบนี้เลย แถมเวลาค้นหาก็ทำได้ง่ายๆ เพียงพิมพ์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องการจะหา ตัว เอ ไอ ก็จะช่วยวิเคราะห์และแสดงผลข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราพิมพ์ไปได้ง่ายๆแบบนี้เลย นอกจากนี้ตัวแอปก็ยังมี interface ที่เข้าใจง่าย สวยงามแล้วก็ไม่ซับซ้อน ทำให้ Fabric เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากได้คลังข้อมูลดิจิทัล โดยไม่ต้องมาวางระบบเองทุกอย่าง สรุปเลยก็คือ ถ้าคุณเป็นคนชอบจด ชอบเก็บ ชอบรวบรวมสิ่งที่น่าสนใจไว้ดูภายหลัง แต่ไม่อยากมานั่งเสียเวลาจัดหมวดหมู่เองทีละไฟล์ทีละหน้า Fabric ก็ถือเป็นตัวช่วยที่น่าใช้มากๆครับ โดยหากใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูได้ตรงลิงก์ใต้ description นะครับ กลับเข้าสู่วิดีโอกันต่อ และแอปที่ สาม Quizlet ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องเรียนวิชาท่องจำเยอะๆ อย่างเช่น ท่องคำศัพท์ ท่อง fact สำคัญสำคัญในวิชาประวัติศาสตร์ Quizlet เนี่ยคือแอปที่ตอบโจทย์มากๆครับ เพราะ Quizlet เนี่ยสามารถใช้ในการสร้าง flashcard สำหรับการทบทวนเนื้อหาก่อนสอบได้ และเป็นแอปที่ผมชอบใช้มากๆเป็นการส่วนตัว เพราะมันง่ายแล้วก็มีโหมดทบทวนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมด flashcard แบบดั้งเดิม โหมด Learn โหมดจำลองข้อสอบ หรือว่าจะเป็นแบบเกมก็มีมาให้เล่น ซึ่งการทบทวนผ่านแอปพลิเคชัน Quizlet เนี่ยก็เข้าสู่เทคนิคการเรียนแบบ Active Recall กับ Spaced Repetition โดยตรงเลยครับ ใครที่อยากจะเพิ่มเกรดของตัวเองหรือว่ากำลังอ่านสอบอยู่ตอนนี้ ลองใช้ Quizlet ดูนะครับ รับรองว่าจะช่วยได้เยอะจริงๆ แอปต่อไปเหมาะมากๆสำหรับคนที่เรียนเขียนโปรแกรม นั่นก็คือแอป SoloLearn ถ้าใครที่รู้จัก Duolingo กันอยู่แล้วเนี่ย ก็คงจะเข้าใจแอป SoloLearn กันได้ไม่ยากนะครับ เพราะแอป SoloLearn เนี่ยคือแอปเรียนเขียนโค้ดที่คล้ายกับ Duolingo เลย โดยมีรูปแบบการสอนแบบ bite size หรือแบ่งซอยเป็นเนื้อหาสั้นๆ มี quiz ให้เล่นแล้วก็มี community เนี่ยคอยช่วยตอบคำถาม ภาษาที่มีให้เรียนเนี่ยก็เยอะพอตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Python JavaScript เอช ที เอ็ม แอล C plus plus แล้วก็อีกหลายๆภาษา ในฐานะคนที่เรียน Computer Science อยู่ ซึ่งเป็นคณะที่ ดีเลยแหละ ผมก็ชอบที่จะใช้แอปนี้เป็นเหมือนกับสนามซ้อมเล็กๆ ที่ผมจะได้เข้าไปทบทวน concept การเขียนโค้ดในเวลาว่าง ส่วนใครที่อยากเรียนเขียนโปรแกรมแต่ไม่ค่อยมีเวลา ผมก็แนะนำแอปนี้มากๆครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าเนื้อหาในแอปเนี่ยใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็จบแล้ว พอเรียนไปเรื่อยๆ เราก็จะคุ้นเคยกับการเขียนโค้ดเองในแบบที่เราไม่ทันรู้ตัวเลย สรุปก็คือว่าใครที่อยากจะเรียนเขียนโค้ดแบบสนุกๆ สั้นๆ จบไวๆ ใช้มือถือเพียงแค่เครื่องเดียวเนี่ย SoloLearn คือตัวเลือกที่ผมแนะนำเลยครับ และแอปต่อไปครับ Duolingo เมื่อกี้พูดถึง SoloLearn แอปเรียนเขียนโค้ดแบบเกมกันไปแล้ว คราวนี้ครับก็ต้องต่อด้วยแอปเรียนภาษาอย่าง Duolingo Duolingo เนี่ยคือแอปเรียนภาษาที่ออกแบบมาให้สนุกเหมือนกับการเล่นเกม เพราะมีระบบ streak level แล้วก็ยังมีเจ้านก Duolingo ที่คอยเตือนเราทุกวันให้เข้าแอปมาเรียนภาษากันได้แล้ว สิ่งที่ผมชอบก็คือการทำให้การเรียนภาษาเนี่ยเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ไม่น่าเบื่อ แถมยังมีภาษาให้เลือกเรียนเยอะมากทั้งอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น แล้วก็อีกเพียบเลยให้เลือกเรียนกัน โดยแค่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมเคยใช้ Duolingo สำหรับการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับอยู่ประมาณสัก สาม เดือนกว่าๆผมก็สามารถอ่านฮิรางานะกับคาตาคานะแบบคล่องๆเลย พอไปเจอครูสอนภาษาญี่ปุ่นผมก็สามารถคุยโต้ตอบกันได้แบบพอสมควรเลย เพราะงั้นถ้าใครอยากจะเริ่มเรียนภาษาใหม่แบบไม่ซีเรียสไม่ต้องท่องศัพท์กันเป็นเล่มๆ Duolingo ก็ถือเป็นแอปฟรีและดีที่น่าใช้มากๆครับต่อไปเรามาพูดถึงแอปบริหารเวลากันบ้าง อย่างแอป Google Calendar ทุกวันนี้หลายคนคงใช้แอปปฏิทินกันไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ อาจจะดูแค่วันหยุด วันเกิดหรือว่าวันนัดหมายอะไรทั่วๆไป แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราใช้แอปนี้คล่องๆเนี่ย คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แอปบริหารเวลาอื่นช่วยอีกเลย เพราะจากแบบสำรวจโดยผู้เชี่ยวชาญด้าน productivity เนี่ยเขาโหวตให้ว่าการทำ time blocking หรือการทำตารางเวลาคือหนึ่งในเครื่องมือการบริหารเวลาที่ดีที่สุด และจุดนี้แหละครับ คือเหตุผลที่เราควรจะหันมาเริ่มใช้แอปปฏิทินกันอย่างจริงจังมากขึ้น โดยผมแนะนำเป็นแอป Google Calendar หรือเอาจริงมันก็แอป Calendar ไหนก็ได้แหละ แค่ว่า Google Calendar มันเชื่อมไปยังอุปกรณ์อื่นได้ง่ายกว่า เผื่อใครไม่รู้จักว่า Google Calendar เนี่ยคืออะไร มันก็คือแอปปฏิทินของ Google ที่มีระบบการวางตารางเวลาแบบเป็นบล็อก หรือก็คือการทำ time blocking นั่นเองครับ โดยผมแนะนำว่าให้เราใช้ Google Calendar สำหรับการวางแผนสิ่งที่เราทำในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเวลาทำงาน เวลาพักผ่อน และแม้กระทั่งวันหยุด พอเราเห็นสิ่งที่เราต้องทำเป็นรูปแบบของตารางแบบนี้ครับ มันจะให้อารมณ์เหมือนตารางเรียน ซึ่งทำให้เราตรงต่อเวลามากขึ้น เอาเป็นว่าตรงนี้ยังมี detail อีกเยอะนะครับ ไว้ผมจะมาทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมกันทีหลังแล้วกัน กล่าวโดยสรุปนะครับก็คือใครที่อยากได้แอปบริหารเวลาดีๆสักตัวเนี่ย โดยเฉพาะวิธีการทำ time blocking แล้วเนี่ย Google Calendar ก็อาจจะเป็นตัวจบให้คุณได้ครับ และแอปต่อไปครับ ฟังดูแล้วอาจจะคล้ายกับ TikTok นะครับ แต่ไม่ใช่ แต่มันคือ Ticktick ครับ Ticktick เนี่ยคือแอปทำ To Do List ที่เป็นมากกว่าแค่การทำ To Do List ทั่วๆไป เพราะมันสามารถใช้ในการทำ Habit Tracker ตั้งเป้าหมาย และใส่ป้ายสีตามหมวดได้ด้วย พูดง่ายๆก็คือ Ticktick เนี่ยเป็นเหมือนกับสมุด planner ขนาดย่อมที่อยู่บนมือถือของเรานั่นเองครับ และผมอยากจะบอกว่าเส้นทางการเพิ่ม productivity ของผมก็เริ่มจากแอปนี้เลยครับ เพราะงั้นผมจึงแนะนำมากๆสำหรับคนที่อยากจะ productive มากขึ้น อยากทำอะไรสำเร็จเพิ่มขึ้น Ticktick คือแอปที่ผมแนะนำเลยครับ และแอปต่อไปครับก็คือแอป ChatGPT ใครที่ใช้อยู่แล้วก็คงจะรู้ดีนะครับว่า ChatGPT เนี่ยมันมีประโยชน์มากแค่ไหน แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยหรือว่าใช้แค่แบบผิวเผินเนี่ยผมขอบอกเลยว่าคุณกำลังพลาด เพราะถ้าคุณไม่รู้จักใช้ ChatGPT ในการเพิ่ม productivity ของคุณ คุณจะเสียเปรียบคนที่ใช้มากๆครับ เพราะผมขอบอกเลยว่า ChatGPT เนี่ยช่วยผมทำงานได้เพิ่มขึ้นเยอะมาก ทั้งการทำ YouTube การคิดไอเดีย หรือการทำโปรเจกต์ คือมันเป็นตัวปฏิวัติการทำงานของเราเลยครับ ดังนั้นเราควรจะฝึกใช้ไว้ ใช้เหมือนกับมาเป็นเลขาของคุณเลยครับ อยากรู้อะไรให้ถาม ChatGPT แต่ก็อย่าเชื่อหมดนะครับ เพราะแน่นอนว่า เอ ไอ บางทีมันก็มีแอบมั่วอยู่บ้าง แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ยังถือเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรา productive มากขึ้นเป็น สิบ เท่าเลย ดังนั้น ChatGPT ในวินาทีนี้ต้องใช้ให้เป็นและใช้ให้คล่องครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ เทคโนโลยีที่กำลังเป็นกระแสหลักของโลกณเวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ และแอปต่อไปครับก็คือแอป Arc Search ลืม Safari ลืม Google Chrome กันไปได้เลยครับ พอเรามาถึงยุคใหม่ของเว็บเบราว์เซอร์กันแล้วกับแอป Arc Search Arc Search เนี่ยคือเว็บเบราว์เซอร์ยุคใหม่โดยชูความสามารถของ เอ ไอ เป็นหลักทำให้ประสบการณ์การท่องเว็บของเราเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะมันมีฟีเจอร์การจัดการแท็บที่เรียบง่าย สวยงาม แล้วก็มีฟีเจอร์กับ เอ ไอ ที่จัดมาให้แบบไม่กัก อย่างที่ผมชอบมากๆก็คือฟีเจอร์สรุปเว็บเพจบนมือถือ ด้วยการใช้ สอง นิ้วลากเข้าหากันแบบนี้ มันก็จะสรุปเนื้อหาในเว็บนั้นได้ทันทีเลย คือแบบโคตรเจ๋งอ่ะดูดิ หรือถ้าใช้บนคอมเนี่ยก็ให้ความสะดวกไปอีกแบบครับ ซึ่งพูดตามตรงว่าผมก็ยังใช้ได้ไม่เชี่ยวชาญมากเท่าไหร่ ยังไงถ้าใครเบื่อเว็บเบราว์เซอร์แบบเดิมๆ และต้องการฟีเจอร์ที่ทำให้ Workflow ของเราคล่องตัวมากขึ้น ตอนนี้ก็คงไม่มีตัวเลือกไหนที่ดีไปกว่า Arc Search แล้วครับ และแอปสุดท้ายของเราในวันนี้ครับคือแอป Canva Canva เนี่ยคือแอปทำ graphic design ที่ใครๆก็ใช้ได้ แม้ว่าจะไม่มีพื้นฐานการออกแบบเลยก็ตาม แอปนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ เพราะมันสามารถใช้ในการทำ Presentation ทำเรซูเม่หรือแม้กระทั่งโพสต์ ไอ จี ก็สามารถทำได้ เพราะ Canva ครับมีเทมเพลตให้เลือกใช้เยอะมาก และมีเครื่องมือที่เหลือเฟือสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเลย หรือถ้าเป็นการออกแบบที่จริงจังขึ้นมาหน่อยก็สามารถทำได้สบายๆ แถมตอนนี้เนี่ยเขามีฟีเจอร์ เอ ไอ ช่วยออกแบบเข้ามาใหม่ ก็ยิ่งช่วยให้งานของเราออกมาดูมืออาชีพมากขึ้น แถมยังสามารถใช้ร่วมงานกับเพื่อนได้อีกด้วย เรียกได้ว่าทำงานกลุ่มได้แบบสบายๆ โดยเคสส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะใช้ Canva สำหรับการออกแบบปกคลิป และการทำกราฟิกสำหรับการทำคอนเทนต์เป็นหลักนะครับ แค่เวอร์ชันฟรีเนี่ยก็ช่วยผมสามารถสร้างงานดีๆออกมาได้เยอะมากแล้ว ยังไงถ้าใครคิดถึงเรื่องของการออกแบบเรื่องของการดีไซน์ ก็อย่าลืมนึกถึงแอปพลิเคชัน Canva กันนะครับ และนั่นก็คือ สิบ แอปช่วยเรื่องเรียนและเพิ่ม productivity ที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ครับ ทั้ง สิบ แอปนี้เป็นแอปที่ผมใช้จริง แล้วก็อยากจะบอกต่อเขาว่ามันดีแค่ไหน ยังไงก็ลองเลือกดูนะครับว่า สิบ แอปที่ว่ามารวมถึง Fabric สปอนเซอร์ในคลิปนี้จะมีอันไหนที่ตอบโจทย์คุณได้มากที่สุด หรือถ้าใครมีแอปอะไรที่อยากจะแนะนำต่อ ก็สามารถมาแชร์กันได้ตรงใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อไปกับเพื่อนๆด้วยนะครับ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะแล้วก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ